โอ้โหหมุน มาเปล่า โอ้ยปั่นทีละร้อย โอ้ มารางวัลก้อนโตนะ 2,400 นะโอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้มาพบกับบางซีหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะวันนี้โอ้โหมาด้วยทุน 10,000 บาท ไป วันนี้มากับ Fortune Rabbit นะโอ้โหมาถึงก็ไปเลยเบ็ดลอยลุย โอ้โหช่วงนี้มีกิจกรรมด้วยนะเขาแจกทุนฟรี50นะอย่าลืมนะ ใต้คอมเมนต์นะโอ้โหที่เดียวกับบังมาเลยนะ อย่ารอช้าอยู่นะ โอ้โห อู้หูถ้วยทองมา โอ้โหรางวัลก็โต 3,000 นะโอ้โห เป็นไงล่ะ ตืดตืดอ้าวอย่าไป อย่าลืมนะใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์มาเล่นที่เดียวกับบังนะโอ้โหตอนนี้มีแจกด้วยนะแจกทุน50นะ สำหรับน้องๆหนูๆนี่ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องจ้าดอ่ะ โอ้โหแครอท โอ้โหไอเหรียญนี่เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องโอ้โหรับ 1,120 นะ อย่าไป อันนี้หมุนร้อยนะโหตายโดดวันนี้ของเรา เฮ้ย โดดเปล่า มา8หมุนจัดไปหนู วู้ฮู้ ยังไง มันต้องเข้า5ตัวนะถึงได้รางวัล โอ้โห เหลือ4หมุนแล้วนะ สวย มา อุ้ยรับไปก่อน 1,800 น้อง 1,800 พี่ไหวเหรอ โอ้จัดมาโอ้ย 5,800 นะ 5,800 แล้ว 5,800 ก็ได้ตัวท็อปแล้วนะท็อปหรือเปล่า โอ้มาแล้ว คืนนี้ ฮัลโหลเฮีย จองเด็กไว้2คนนะ โอ้โห super mega นะ 8,050 นะโอ้ free spin คืนนี้ บังสงสัยบังต้องไปนวดแล้วล่ะ อย่าไปอย่าไป อันนี้เบ็ดร้อยนะโห อย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะอย่าลืมนะใต้คอมเมนต์นะตอนนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรี50ด้วยนะโอ้โห รับได้ง่ายๆนะบอกน้องเขาเลยว่าพี่คะ หนูตามมาจากบังซีดอะค่ะ หนูมารับทุน50อะค่ะพี่รู้จักบังซีดไหมคะ <laughs> โอ้โห โหย มันนิ่งแล้วอ่ะมันนิ่งแล้วอ่ะเอาไงดี <laughs> ไปต่อดิ โอ้โหอุ้ยไม่ดีใจทำไม900 <laughs> เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่อง เดี๋ยวก็โดนสู้ลิงหรอกไอ้กระต่ายเนี่ยไม่โดนง่ายนะสู้ลิงนะซีเลงนะ ไม่เข้าเลยเป็นไงล่ะ โอ้ยดูดิ โอ้โหนิ่ง นิ่ง โอ้โหบางบอกเลยว่านิ่ง โอ้โห โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหมุน มาเปล่า โอ้ย โอ้ยปั่นทีละร้อย โอ้ มารางวัลก้อนโตนะ 2,400 นะโหย เอาเรื่องเข้านอกนะเนี่ย เอาเรื่องจ่าด่าโห อย่าไป อย่าไป นี่เข้า free spin ไปรอบเดียวเองนะ อย่าลืมนะใครสนใจนะเล่นที่เดียวกับบางได้นะใต้คอมเมนต์นะโอ้โหตอนนี้มี เกมใหม่ด้วยนะเกมใหม่เยอะแยะเลยนะเข้าไปดูกันได้นะ เอาเรื่องจัดอะ บอกเลย ของแท้ของแท้ เฮ้ย โอ้โห ยังนิ่งอยู่นะ อือ อือ
You're listening to DJ PP.
อือ อือโอ้ย ไปโอ้โห โมโหบังโมโหแล้ว โมโหแล้ว บอกเลยบังอะของแท้นะน้อง โอ้ วู้ฮู้ โอ้โหรางวัล เมกานะ 4,450 นะโอ้โห เอาเรื่องชาติไอ้หนู โอ้โห เอาไงไปต่อดี โอ้โห นิ่งว่ะ โอ้โห โอ้ย แต่วันนี้บังมาด้วยทุน 10,000 นะโอ้โหก็ได้อยู่นะแต่ว่าบังเจ้าอีกอ่ะ เอ้ยโอ้ 5,000 นะ โอ้ย แต่มันไม่เข้าอ่ะ โอ้ยเอา50ไปก่อนแล้วกันกระต่ายบอก <laughs> หู เอาเรื่องโอ้โหรางวัลก็ต่ออีก 2,200 นะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บางกล่าวว่า คืนนี้บอกเลยสองข้างขนาบซ้ายขวานี่ เฮียขอเด็กนวดขาสองคน <laughs> โอ้ย50 บาท <laughs> โอ้ยมาแล้วว่ะฟิตเข้าเปล่าวู้มา8หมุนจัดไป มาโอ้โห มาอะไรก่อนอ่ะ นี่ สวย 2,700 อย่าไปอย่าไปโอ้โหเอาเรื่อง มันจะเป็นป้ายแดงอยู่นะ มันจ่าย1,000อ่ะอยากได้สีม่วงอ่ะสีม่วง โอ้โห 6,600นะตอนนี้เหลือ3หมุนนะ ก็เอาอะ โอ้โห สีม่วงมาเปล่าโอ้ย โอ้ยโอ้ยมีแต่สีแดงนะ เอ้ยแต่เอาเรื่องก็เอาอะเอาอะ ก็ถือโอเค โอ้ <laughs> ย เอาโอ้โห super mega 11,700นะโหย วู้ฮู้เฮ้ยขอสี่ได้ไหมขอสี่กลมๆได้ไหม โอ้โห ขอสี่กลมๆนะตั้งวันนี้บังตั้งเป้าไว้สี่นะโหอย่าลืมนะถ้าใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะใต้คอมเมนต์นะโห ตอนนี้มีกิจกรรมแจกทุน50ด้วยนะอย่าลืมนะไปบอกพี่แอดมินได้เลยนะบอกว่าพี่คะ บังซีให้มารับ50ค่ะ <laughs> อย่าลืมนะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกขอสี่ทำไมลงเหลือ โอ้โหแครอท มาทำเพื่อ <laughs> โอ้โห อ้าว35โอ้โห นี่หมุนทีร้อยนะเนี่ย เอาเรื่องจัดอะ โอ้โห ถ้าใครสำหรับใครที่งบน้อยนะก็เล่นอย่างระมัดระวังนะอันนี้บังมาด้วยงบ10,000นะบังก็หมุนทีละหมื่นเลยเอ้ยทีละร้อยเลยเนี่ยดูดิ เมื่อกี้ เมื่อกี้จาก37เหลือ34แล้วนะโอ้โห บังท่อแล้วนะโอ้โห โอ้โห มาสวย8หมุนมารอบสุดท้าย มาถึงก็100เลยเหรอโอ้โห สวยเท่าไหร่วะเนี่ย1,200เพื่อ <laughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห เอาเรื่องมาครับผม อย่าไป โอ้โห 3,160อีก โอ้โห สีม่วงไม่มา โอ้โห ถ้าได้สีม่วงนี้ โอ้โห super mega อีก 7,550 ต่อโห เฮ้ยทะลุดีกว่า เอาเรื่องเอาสำหรับ ใครที่สนใจเล่นที่เดียวกับบังนะอย่าลืมใต้คอมเมนต์นะตอนนี้มีกิจกรรมแจกทุน50นะแล้วก็สำหรับวันนี้บังลาไปก่อนนะกับ 42,410 นะโหย สวัสดีครับ